สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมช่องเลาะไปเรื่อย Channel วันนี้ผมจะมาเผาไข่จระเข้ ด้วยไม้ขีดไฟ10,000ก้านทุกคน นี่เป็นไข่จระเข้ อันนี้ไข่ไก่ ดูฮะ ความแตกต่างของมัน ก่อนเราจะเผาเราทำไงก่อนครับพี่หลิว
เราต้องกินก่อน
<laughs> เดี๋ยวเราจะ มาแกะให้ดูครับว่าข้างในเป็นยังไง ไปดูสวยมาก ยังไง
ช่วยเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โห เดี๋ยวโคตรหนานะทุกคน โอ้โหอันนี้เป็นหนูเลย เฮ้ย ก็จะประมาณนี้นะคนเอากล้องมาดูใกล้ นี่ทุกคนไข่จระเข้เป็นอย่างนี้นะ
นะ
ติดไว้หลังดูติดไว้ โอ้ไฟแห้งอยู่เลย
ดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าไม่สุกก็ต้องไปทอดใหม่ หมดลมพอดีเลย มีไข่ไก่ผสมด้วยนะครับ มีไข่ไก่ผสมด้วย เราคิดว่ามันสุกแน่ๆครับเพราะว่ามันแตกแล้ว
แตกแล้วหนึ่งนะทุกคน
แตกสองครับ โอ้ยไม่ได้กินแล้วดูแล้วพี่น้อง
ยังเหลือในฟอยล์
ไฟดีอยู่นะ
สุกครับสุก
ว้าว
กลัวมันจะไหม้ก่อน โอ้ยออกหมดแล้ว
อืม
โอ้โห
ระเบิดเลย สิ่งทำเลย
ไอ้เหี้ยไข่ระเบิด
โอ้มันก็บ่ใหม่เบิดเดี๋ยวมันต้องสุกอยู่แล้วเนี่ย
ดูแล้วเผาทิ้งนะทุกคนคงไม่ได้กินนะดูแล้วนะ ก็จะเหลือแต่ในฟอยล์ละ
แต่ไฟฮ้อนดีดีดีมากเลยคนเขา
โอ้ดูใบนี้ทุกคน
แข่งอะไรระเบิดไข่แตก
ไข่แตก
แต่
ไหน
ไข่แตก ไม่รู้ว่ามันใหม่ใหม่นี่บอก
บ่ไม่บ่ไม่
เออ ไข่เป็ด
ฮ้อนก็ดี
ไข่จระเข้
ฮะ
ไข่จระเข้
ไข่จระเข้
ไง
สัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงครับพี่หลิว
รู้สึกว่า
รู้สึกว่าจะได้กินไหม
ไม่น่ากินเลย
เสียของ
เสียของ รู้อย่างเงี้ยเอาไปทอดดีกว่า
แต่ที่ฮ้อนเนี่ยที่ดีเยอะเนี่ย
แต่ไข่ไก่ไม่แตกนะแตกไหมไข่ไก่
ไข่ไก่แตก
มีตามันฮ้อน
เฮ้ยทะลุตูดไปแล้ว บีไหมข้างใน
ไม่ดี ไข่ไก่ดูไข่ไก่ ไม่เหลืออะไร
ไข่ไก่ไม่เหลืออะไรด้วย
รั่วลงไปหมดเลย
เลือดไหลลงไปข้างล่างหมดแล้ว
ออกมาดิ
มันอันนี้เด้
ไปเชียว
สารเคมีเด้
เออ
หัวไม่ขีด
ที่สุ่มสี่สุ่มหา
หัวไม่ขีดมัน เหม็น
ติดไม้แล้ว
ติดใหม่แต่ก็ออกรถ ใหม่ยังไงออกรถ
เรียนยังกัน เรียนยังเดียว
เผาไข่
เผาไข่จระเข้
ฮะ
เผาไข่จระเข้
เอามาจากไหนอ่ะ
สั่งมาจากเน็ต
โอ้เด็กปลาง่ายมันบ่นะตกมาก
ปลาเด่นอ่ะ
ปลาอะไรวะ
โอ้ คือหมันเนี่ยจะไปหาปลาไหม
ปลาตัวใหญ่
เออ
ปลาเพี้ยนปลาตะเพียน
ดูนี่นะ สงสัยผมเสียดายมากเลยผมสั่ง เน็ตมาหวังเพื่อจะมาเผากินนะ
สุดท้ายเป็นไง
สุดท้ายเหลือแต่หอยกับรอยยิ้ม
เละเป็นโจ๊ก
ไม่สุกไม่สุก
โอ้ยมันถ้ามันไม่แตกมันก็จะดีอยู่นะเนี่ย ว่ามันจะหมดมันก็สุก เพราะมันก็ลุกนานเหมือนกันมันก็ลุกนานเหมือนกันไง
กินได้เหรอ
คาดว่าน่าจะสุก
พี่ไปทำอะไรอ่ะ เอาไหม
อันนี้เป็นจะสุกอยู่นี่ ไว้ห่อดีมากเลยเนี่ย
ตัวนี้มันกินไม่ได้แล้วไหม้หมดแล้ว
โอ้ยป่า มาแล้วคนน่ะ
ใส่ถุง
โอ้
ถ้าทอดกินบาทนี้ได้กินนะ
อะไรนี้วะเนี่ย
ทอดอร่อย นี่ไม่ได้เรื่อง
ไปหมดไปหมดอ่ะ
แดงหมดเลย
เอาข้าวเหนียวมาใบ
เดี๋
ทอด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 
ยวเราต้องมาดูที่เหลือกัน ว่ามันจะเป็นยังไง
ไข่จระเข้ นึกว่าไข่เป็ด
เอาลูกนี้กันแล้วกัน เดี๋ยวเราลองมาดูตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะสุกหรือเปล่า ร้อนร้อนร้อน เปลือกมันหนานะครับไข่จระเข้ มันจะเหมือนแบบวุ้นๆนะครับมันจะเหมือนไม่สุก หรือมันเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่า นะ เรายังไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า เอาถ้วยมาใส่
นี่ไงถ้วย
พี่บอกเอาเนื้อ
เอาแต่เลี้ยวถ้วยนี้พี่เจนวะ
ถ้วยอยู่นู่น
นี่ไง
เนี่ยดูก่อนนะครับดู นะครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
ฝุ่นหมดแล้วนี่
ว้าย ไม่ได้ต่างกันเลยกับที่ยังไม่ได้ทอด ไม่ได้เผา
ดูครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้เผาทุกคนแต่นี้เผาแล้ว
มันเหมือนวุ้นนะครับ อันนี้มันไหม้ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ เป็นวุ้นเหมือนกัน นี่ก็เหมือนกัน ไม่ได้ ไม่ผ่าน แต่ร้อนนะ ร้อน
ว้าว ดูทุกคน
เดี๋ยววางก่อนครับร้อน ตอนนี้วางก่อน เปลือกมันหนาถ้าเปลือกไม่หนามันแตกเหมือนไข่ไก่ครับ ร้อนร้อน
แตกเบิดแล้วบ่เหลียว
<laughs>
<laughs>
บ่แม่นไฟแฮงโพดติ
ไม่
ฮะ
ไฟแห้งครับ
บ่
ไฟลุกแห้ง
ไฟมันลุกแฮงอะแหละ
ระเบิดทิ้งหมด แตกก่อนสุก
อืม
อันนี้กินได้นะอันนี้กินได้แต่ว่ามันแค่มันไม่สุกเฉยๆ หรือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะ อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยแต่ว่า มันต้องมี มันแตกก่อน มันก็เหมือนไข่ไก่ธรรมดาครับเนี่ย เหมือนไข่ไก่ธรรมดา
ของนี้สวยนะคน โอ้ ก็ที่ได้ก็แค่นี้นะคนที่เหลือก็เละ
มันได้แตก
ที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะคน
โอ้ยร้อนครับ
เละตุ่มเป๊ะ
ฝนก็สิมา
เอาฝากคลิปหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง
อะไรนะ
<laughs> เลาะไปเรื่อยเจ้าเด้า
ล่อไปเลย Channel วันนี้จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาโชว์อีกแต่ยังไม่รู้เลยว่า อยากได้ไข่ห่าน ตอนเราอยากได้ไข่ห่าน
เราชมคลิปต่อไปนะทุกคน
ไข่ห่านแล้วก็ไข่อะไรนะ ไข่นกกระจอกเทศ
เก็บเลยครับรออะไรแล้วครับเคลียร์เลยครับ
เก็บนะครับ
ทำเองเก็บเองนะครับ ฝนก็จะตกกันทุกคนโอ้โหบรรยากาศขณะนี้เวลา บ่ายโมง 23 นาทีครับ ตัดภาพมาที่ตะหลิวให้มัน
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เรามาเสนอ คลิปใหม่ๆให้ดู